คุณน้ำทิพย์ห่มสบายสีชมพูออกจากเรือนควงคู่มาพร้อมนายทาสแก้วชนิดไม่กลัวคำครหาใดๆเลยค่ะเพราะงานนี้ทั้งคู่มาร่วมโปรโมทละครเรื่องลูกทาสที่ใกล้จะลงจอด้วยการถ่ายนิตยสาร เอฟ สาม นางเอกเบลล่ารานีมองมุมไหนก็งดงามสุดขีดจะเล่นนอกคิวตาก็เป็นประกายชวนหลงไหลพระเอกเคนก็บึกแมนสมชายชาตรีในชุดโจงกระเบนสีน้ำเงินเข้าคู่โอบกอดกันปุ๊บชวนจิ้นย้อนอดีตสุดๆแค่ภาพนิ่งพี่ๆนักข่าวยังอินกันทั้งกองถ้าละคร on air เมื่อไหร่รับรองว่าได้ฟินไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านต้อนรับ เอ อี ซี แน่ๆค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก รอมานานเหมือนกันเนาะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกันแบบเต็มที่
อย่างแรกเลยเนี่ยจะได้เรื่องประวัติศาสตร์ก่อนละกันก็จะได้เห็นว่าแบบโอ้โหคนเป็นทาสเนี่ยถูกกดขี่ข่มเหงขนาดไหน
มีเรื่องความรักระหว่างเราสองคนที่
อ่าความรักต่างชนชั้นครับ
อ่าใช่ต่างชนชั้นซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันค่ะ
วันที่สามมีนานะครับ ทุกคนอยู่หน้าจอทีวีเลยนะครับผม
เรามีนัดกันนะคะสามมีนาคมนี้ลูกทาสค่ะ